สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ มันคือผลของ ต้นพลับพลา ซึ่งพลับพลาเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะคะเพื่อนจะเป็นสมุนไพรเป็นยาปลูกเพื่อใช้สรรพคุณทางยารักษาเกี่ยวกับลำไส้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีสรรพคุณทั้งหมด สิบสอง ข้อนะคะ เปลือกเป็นยาลำต้นเป็นยานะคะ ส่วนผลทานได้ ตอนสมัยเด็กๆอ้อชอบอ่ากินต้นพลับพลาตัวเนี้ย อ่าเปลือกมันจะดำแต่ตอนนี้ที่อ้อกำลังอัดคลิปอยู่ เปลือกมันไม่ดำนะคะเพื่อนไอ้มันยังผลมันยังไม่สุก ถ้าสุกมันจะเป็นสีดำเหมือนหมากเล็บแมวนะเพื่อนๆทานอร่อยนะคะเพื่อน ต้นนี้นี่ที่อ้อมาเจอนี่ก็คือ ดกมาก ดกสุดๆ ขอโทษนะคะลำต้นมันจะอยู่ข้างใน ในนั้นนะ พอดีว่ามันรกนะคะ ไม่เดินเข้าไป เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของต้นพลับพลา เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะได้เมล็ดต้นพลับพลา หรือต้นกล้าพลับพลาไปปลูก ติดต่อมาได้ที่อ้อที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสรา ศูนย์ เก้า กับพันต้นพลับพลา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ